สวัสดีแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมาดูมวยคู่ที่แปดในรายการสำหรับวันนี้นะครับเวทีมวยราชดำเนินนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบสามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นักมวยมุมแดงนะครับแดนกาหลงสอเตชะพันธ์นะครับ ต่อยกับทางด้านของสิงห์ณรงค์สอดำเนินนะครับ คู่นี้นะครับ ชกในพิกัด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับฟอร์มล่าสุดของนักมวยมุมแดงนะครับทางด้านของแดนกาหลงสอเตชะพันธ์นะครับแพ้คะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยนะครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับชนะคะแนนเซเว่นเฟมิลี่มวยไทย ที่เวทีราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกทางด้านของเพชรตะวันเพชรจินดาที่เวทีราชดำเนินนะครับส่วนมุมน้ำเงินนะครับสิงห์ณรงค์สอดำเนินนะครับ เมื่อเมื่อเช้านี้นะครับก็มาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เหมือนกันนะครับเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟอร์มล่าสุดนะครับเอาชนะน็อกทางด้านของ พลอยรุ่งเพชรอ้าวโอ้นะครับบรรยายเกมยังไม่จบเลยนะครับ โดนนับไปแล้วนะครับไหวหรือเปล่านะครับ ยังสู้อยู่นะครับสำหรับทางด้านของมุมเงินกรรมการยกมือ bye bye เลยนะครับ โอ้นะครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปนะครับทางด้านของแอดมินนี่ยังพูดฟอร์มการชกยังไม่เสร็จเลยนะครับ เขาเรียก เรียกได้ว่านกกระจอกยังไม่กินน้ำเลยนะครับ ชนะน็อกไปเลยนะครับสำหรับทางด้านมุมแดงนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับทางด้านของช่องจิตภูพานมวยไทยนะครับแอดมินน้องใหม่นะครับบรรยาย เกมบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับขอกีฬามวยนะครับมันมัดมวยมวยนะครับ ก็กลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ